เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับแปลงนี้ติดถนนราดยาง อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับและก็ยังแถมโครงสร้างบ้านให้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นเสาขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือ แผงข้างๆกับแผงรอบๆครับก่ออิฐรอบๆผนัง นะครับก็อยู่ได้นะครับ ที่ดินถมสูงกว่าถนนนะครับอยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่เปี่ยวไม่ร้าง ไฟฟ้าประปามีนะครับ ห่างจากม.ขอนแก่นแค่ 17 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาเปิดมาที่6,900,000ไม่ใช่นะครับขออภัยราคาเปิดมาที่ 690,000 บาทเท่านั้นเองครับไม่ถึงล้านนะครับแค่ประมาณ หลักแสนกลางๆก็ถือว่าคุ้มๆครับที่ดิน 94 ตารางวานะครับ ไปล้อมผนังกันอีกนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ครับมีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งดูทำเลที่แน่นอนกันก่อนได้ครับแต่ตรงนี้อยู่แหล่งชุมชนครับใกล้ม.ขอนแก่นแค่10 กว่าโล พิกัดอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดขอนแก่น นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ แล้วทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ